สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วเนาะกับคำปานพาเลาะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง ออกมาเบิ่ง เขานา เฮาบ่ได้มาประมาณ สองสาม มื้อละ เมื่อคืนนี่ฝนตกก็เลยได้ออกมาเบิ่งเอ้า เขาเจ้าใส่อิหยัง เขาเจ้ามาใส่ตุ่มบ่เคยเห็นจักเทื่อ แบบนี้ ปกติเขาเจ้าจะใส่แถวอัน น้ำใหญ่น้ำหนองน้ำ เป็นบึง อันนี้เอามาใส่ตามให้หน้าเฮาก็หาก็เคยเห็นแต่ทำอิฐ หลังนี่ก็มีพวก ปลาเขา นี่ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆเฮาออกมา เลาะเบิ่งน้ำเลาะเบิ่ง คันนาย่านมันหัว บรรยากาศตรงหน้า ยามเช้า ปีนี้เขาก็บ่งามปานใดเนาะหน้าไผก็ ปุ๋ยถือมานี่ก็จักสิได้ใส่บ่เพราะว่า ยังเหลืออยู่สองไร่แคมห้องที่น้ำเข้า คันนาขาด มันบ่มีน้ำน้ำทางคันนาเขาขาดแหละ มันบ่มีน้ำก็เลยบ่ได้ใส่น้ำผอมหมู่เนาะหมู่สี่ห้าไร่น่ะใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเลยว่างามดีกว่า แล้วเราจะลงไปเบิ่งสองไร่อยู่พูนที่ น้ำเขาคันนา ขาด เบิ่งกันเลย เขาปีนี้ก็ จะเป็นแบบนี้เบิดเนาะ หน้าไผกับมันบ่อยากงาม จะเป็นใบแดงๆปนเหลืองเขียวเขียวบ่คัก คันได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยก็จะเขียวคือแบบนี้ จะเป็นเขียวซ้ำๆแบบนี้ หน้าเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะ ตอนนี้คือสิแม่นเพิ่นยังบ่ทันใส่ปุ๋ยหญ้าพร้อม บรรยากาศมื้อนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิ่งจาก ทางหลังเรา เวลา เจ็ดแปดโมงก็ยังครึ้มอยู่ ยังบ่เห็นแดด นี่ก็มาหอดหน้าเราละ จะเป็นสี่ห้าไร่ไปจน หอดพุ่นหอดไร่เขียวๆสูงๆ เราสิพาไปเบิ่งว่า เป็นไงนะ ฝนตก ฟ้าช่วงมันล่ะ บ่อยากงาม แต่เก่าขั้นซ้ำนี่นี่เขาหน้านี่นี่ เต็มหมดแล้ว เลี้ยวจนบ่สอดวางหมดแล้ว แต่ปีนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่หน้าเฮา นี่เนาะจะเป็นหน้าเฮาเนี่ยลกหญ้าแล้วใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย ไข่แน่ ตอนนี้เพิ่น เป็นความแตกต่างกันนะทั้งขาง เป็นมาความแตกต่าง เฮากะ เอาใจใส่น้อยๆนึงจึงงามเนาะเขาก็ได้ คำเอาใจใส่ก็ คือเห็นนั่นแหละ ว่าโลกออกไปแล้วก็ยังมีเขาปนอยู่เนาะ นี่เขาปนจะเป็นสูงๆแบบนี้ มีหลายใหญ่แท้ให้หน้า มันจะเป็นสูงๆแบบนี้ นี่ขาวๆสูงๆลกออกเท่าได้เทื่อแล้วก็ยังคือเก่า หลังจากใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ฝุ่นนี่ก็เฮาใส่ ตัวให้ ให้ใหญ่นี่ก็ประมาณลดครึ่ง คือเป็นตะกร้านี่ ตัวให้เขาสูงๆนี่เฮา ใส่รถหนึ่งเฉพาะเลย ตัวนี้บ่แม่นหน้าเฮาหน้าเพิ่น นี่ ถ้าเขามันพอ ฝุ่นพอปุ๋ยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ งามให้นี่ ตัวน้ำก็บกบ่ฮู้ว่าขาดอยู่ไส อ้าคนมาเกี่ยวหญ้าเนี่ย คนมาเกี่ยวหญ้าจนแปลนหมด คดีเนาะเฮาบ่ได้มีเวลาออกมาตัด ให้เขาเจ้ามาเกี่ยวคือไห้นี่ก็บ่อยากงามปานใดนี่ ฝากนั่นจะบ่งามปานใด โอ้เขาเจ้าเกี่ยวหญ้าให้เลยสุดขั้นเลย เกี่ยงหมดเลย ดีแล้วเนาะเฮาบ่ได้มีเวลาออกมา เบิ่งมัน เอ้ยโอ้ยกับลม ให้เขาเจ้าเกี่ยวซะโอ้ยเขาแต่แหกงามเขาเนี่ย เบิ่งเขาแต่แหก มีแต่ตะให้ตะกร้าให้นี่ให้เดียวนะที่บ่มีน้ำเฮาบ่ฮู้ว่ามันขาดอยู่ไส เฮาก็อัดเบิดคูบอนแล้วแต่มันก็ยัง บ่มีน้ำอยู่คือเก่า นี่ก็ยังมีผักอีหินผัก หญ้าอยู่ แต่ก็ บ่ลงไปลกนี่แหละเพราะว่าเขาช่วงนี้มันใกล้จะ ม่านแล้วคันเฮาไปซูนโกกมันมันหักแล้วเฮาก็ย้านมัน บ่สมบูรณ์ ถางหน้าเฮาเฮาจะใส่ กระสอบไว้เบิดเนาะ เพราะว่า ถ้าเฮาใส่แต่ขี้ดินมันจะขาดแบบนี้ ฝนตกมาแล้วมันขาดมันเฮ็ดให้น้ำบ่อยู่เลย มันก็ขาด แต่ละไร่เฮาก็ใส่กระสอบไว้ ใส่เป็นกระสอบไปเบิด คันฝนตกมาเฮาบ่มีเวลาออกมาอัดทันนั่นกะ บ่ขาดแห้งฮะ คันเฮาบ่ใส่ขาดขาดออกจนกว้างเลยเป็น สามสี่สิบเซนบางเทื่อ นี่เฮาใส่ไปเพิ่นเขาให้เนาะ แถวนั้นเฮาก็ใส่คือกัน หน้าเฮาในนี่ประมาณเจ็ดเจ็ดไร่นั่นอยู่นี่นะห้าไร่แต่ว่าอยู่แคมห้องอีกสองไร่ เฮาสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งว่า อยู่แคมห้องมันสิงามคืออยู่แถวนี้บ่ แต่ว่าเขาปนเนี่ยหลายที่แถว ลกในกับเบิดนี่ เฮาลกถิ่มน้ำนี่ก็ยังเขาปน แยกกูปีเอาเขาปลูกอะ ก็ยังมีอยู่คือเก่า เดี๋ยวลงไปเบิ่งแคมห้องกันเลย ลงมาไกลสิหอดแล้ว น้ำปีนใสๆ เมื่อมาแรงสิชวนหมูลงมา ชวนหมูออกมาก้านปลานะ เสียงปลาบ่อน น้ำใสคักเลย เมื่อสากไฟโคมไปชวนหมูออกมาใส่ มาหา ก้านปลา แรงกัน หน้าสองไห้จะแยกอยู่ ไกลจากหมูเนี่ย เพราะว่า พูดตะกี้เขาจะเอาปั้นหน้าเขาจะจะปั้นแบบ บอลใดงามก็ปั้นให้เบิดทุกคนแล้วก็บอลใด ขี้ร้ายก็ปั้นซ้ำกันเบิดทุกคนเนาะเพราะว่า มันจะเท่าเทียมกันบ่ บ่ว่าผู้ใดได้แต่บอลงามผู้นั้นได้บอลงามผู้นี้ได้บอลขี้ร้ายแบบนี้ โอ้น้ำมีเนาะเอ้านก นกเชียงนกไก่หน้า เออมีน้ำอยู่เนาะเราจะเอาปุ๋ยลงมาใส่เลย เอามาอัดไว้ นี่เราก็ใส่คือเกาคือเบาใส่กระสอบไว้ สิเดี๋ยวเอาลงมา สิเดี๋ยวเอาปุ๋ยลงมาหว่านให้นี่ ให้นี่ก็งามอยู่แต่ว่า บ่บันไดเนาะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือให้นี่นี่ก็ได้รับผลกระทบแห้ง น้ำห้องขาดเข้ามา ออกใหญ่เลย ขี้ทรายขึ้นมาเต็มเบิดเขา แต่ก็ มีบอลยั่งอยู่เนาะ นี่บอลมันเข้ามามันจะเป็นทรายห้องเข้ามาแบบนี้ ซึ่งเฮาก็ได้เอากระสอบมาอัดกับแม่แล้วเนาะ ต้องได้เฮ็ดแบบนี้ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้นะบ่อยู่นี่ ต้องได้เอากระสอบหายขี้ทรายใส่แล้วก็เอาไม้ป่องปิดคอกข้างใน เอาก็มาแปลงห้องแปลงหยังให้มัน เป็นทางดีๆนะมันจึงบ่ขาดนี่ก็ มาอัดอยู่ครึ่งมือ เป็นน้องเลยบาดนี่โอ้บักใหญ่เลย เสียหายไปหลายเติบแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้คอยใส่ใจมันปานใดดอกไห้สองไห้ มีแต่สิเอาปุ๋ยลงมาใส่บาดนี่มันมีน้ำแหละ หน้าให้หน่อยเขามีน้ำเขาก็สิขึ้นไปเอาปุ๋ยก่อนเนาะ ถ้าอิดว่าสิเอาลงมาใส่ ผัดยานเพิ่นบ่มีน้ำก็เลยบ่ได้แบกลงมา ขี้ขานแบกขึ้นแต่ก็ได้ขึ้นไปเอาคือเก่า เฮาก็ บ่ได้ใส่เพิ่นเพิ่นก็บ่งามคือหมู่ โอ้น้ำใสอีหลี มื้อแลงก็สิชวนหมู่ออกมาการปลา คักได้แบบนี้น้ำใสๆนี่ เห็นปลาดีแท้คันมี แต่บ้านเฮาก็บ่ค่อยอยากมีปลามาได้มันเป็นปลา เป็นปลาบ่ใหญ่ปลาปีเดียวปลาลูกลูกมัน ซึ่งพวกเฮาก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหาอยู่หากินอยู่แล้ว มาสายนี่อยู่แล้วเนาะ เป็นจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อมีอยู่สามสองทางเนาะเฮาเฮ็ดก็คือ TikTok แน่ Facebook แน่แล้วก็ YouTube แน่ พวกเฮาก็จะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับตลก แบบเฮฮาไปเป็นคลิปสั้นคลิปยาวก็ลง YouTube แน่ บางเทื่อก็บางเทื่อก็ตัดลง TikTok แน่ก็เฮ็ด สลับหมุนเวียนกันไปแล้วเนาะโอ้น้ำใสเลย แต่ก็อย่าลืมนั่นเด้อ ไปเบิ่งแล้วก็มีหยังบ่อันนั้นก็ฝาก คอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวเราสิไปปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขไปนำกัน ขึ้นไปเอาปุ๋ยกันตอนนี้
เอาปุ๋ยลงมาแล้วก็มาใส่ปุ๋ยกันเลยนะ ตอนนี้เขาจะอัดน้ำเลยครับ ถ้าบ่อัดไหลหนีเบิดปุ๋ยเฮา โจกก็บ่ได้เอามาโอ้ย เสียมโจกมาเอามือนั่นแหละ อ่ะเรียบร้อย แดดแล้วบ้าน แปดโมงแปดโมงปลายแปดโมงครึ่ง แดดเริ่มออกฮ้อนแล้วเพื่อแตกกระแตน เฮาก็สิใส่ปุ๋ยมันแล้ว บ่แล้วเฮาก็บ่มีโอกาสอีกแล้วเพราะว่าฝนย่านฝนบ่ตกบาด มาใส่ไว้มีน้ำ
แดดร้อนแห้งแล้วเฮาก็แล้วแล้วเนาะ การออกมาเบิ่งหน้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย หน้าเฮา สำหรับ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่พาออกมาเบิ่งหน้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้แหละ อี พี หน้าเฮาจะพาไปเฮ็ดหยังก็ อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเฮาหน่อยเด้อ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ รับชมผ่านมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคำปานพาเลาะของเฮานะ ก็บ่มีหยังสิตอบแทนก็มีแต่คำขอบใจเท่านั้นแหละขออวยชัยให้พรทุกคน มีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนมีเงินมีคำ หลังมาเทมาเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย